สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปแนวทาง เอ่อลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็มีคำเตือนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับผลออกเนาะพี่น้องลาวพัฒนานะคะ ผลที่ออกชุดหกตัวก็จะมีหนึ่ง เจ็ด แปด สอง หนึ่ง หกเนาะพี่น้องสำหรับรัฐบาลลาวนะคะสำหรับเอ่อเลขสูตรเนาะสาวโอนก็จะมาสรุปนะคะ วันนี้ก็มาจะสรุปเนาะ สำหรับ เลขสูตรเนาะพี่น้องสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสำหรับลาวพัฒนาเนาะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็เข้านะคะพี่น้อง เข้าตัวเด่นนะคะสาวโอนให้เด่น ไปที่หนึ่งแล้วก็เด่นเจ็ดเนาะ แต่ตัววิ่งลูดหลุดนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สำหรับเอ่อ ตัวที่สาวโอนให้ไปเนาะพี่น้องสำหรับไปตัวเด่นเนาะก็เข้าหนึ่งกับเจ็ดนะคะสำหรับเลขหน้าเนาะชุดหกตัวก็มาเต็มๆนะคะสำหรับโลกเอ่อเลขเด่นเนาะ สำหรับเลขเด่นนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ มาตัวเด่นเนาะ สองตัวนะคะสำหรับตัววิ่งลูดก็หลุดนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะเดี๋ยวไปดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองก็จะเป็น เอ่อ สองตัวเด่นนะคะสำหรับสองตัวเด่นเนาะสาวโอนก็ให้ เด่นห้าเด่นแปดฟันห้าเนาะพี่น้องห้าไม่มาเนาะมาแค่ตัวเด่นหนึ่งนะคะสำหรับชุดหกตัวออกหนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องยินดีด้วยนะคะถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะเข้าหนึ่งเจ็ดตรงๆเนาะพี่น้องสำหรับบางพื้นที่ก็เล่นชุดหกตัวเนาะยินดีด้วยนะคะสำหรับสูตรสองตัวเด่นบนล่างเนาะ สำหรับแปดสอง แปดสองเนาะในชุดสี่ตัวก็หลุดไปนะคะพี่น้องไม่มีเนาะ แล้วก็หนึ่งหกก็ไม่มีนะคะพี่น้องชุดสามตัวไม่มีเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเข้าเฉพาะชุดหกตัวเนาะสำหรับ สองตัวเด่นนะคะสูตรนี้เข้าเฉพาะชุดหกตัวเนาะ แล้วก็ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เลขสูตรเนาะพี่น้องโค้งสุดท้ายเลขสูตรนะคะ ผลออกหนึ่งเจ็ดแปดสองหนึ่งหกเนาะพี่น้องสำหรับ ตัวนี้นะคะที่สาวโอนได้ให้ไปนะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายอยู่ในชุดกันนะคะ
ตรงนะคะที่ก็เข้า
ตัวที่ชอบแล้วก็เน้นให้เนาะยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครนำสูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับชุด สี่ตัวเนาะพี่น้องสี่ตัวก็หลุดไปนะคะสำหรับชุดสี่ตัวเนาะหลุดนะคะ เข้าเฉพาะหนึ่งหกนะคะ ชุดบนเนาะสองตัวบนนะคะ เข้าหนึ่งหกตรงๆนะคะสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางเลขธูปนะคะ พี่น้องเลขธูปเนาะที่สาวโอนขอไปกับปู่นะคะ ศูนย์หนึ่งห้าพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อรัฐบาลลาวเนาะ ให้หนึ่งห้าห้าหนึ่งไปเนาะผลออกหนึ่งหกหกหนึ่งพี่น้องโอ้ยผิดแต้มเดียวนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไป เป็นแนวทางเนาะซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้นะคะสำหรับแนวทางเลขธูปเนาะพี่น้องก็หลุดแต้มเดียวนะคะ สำหรับแนวทางซื้อลงเนาะสำหรับแนวทางเลขธูปนะคะ
ซื้อขึ้นเลขธูป
ก็สรุปก็เข้าเลขสูตรเนาะพี่น้องเข้าสองสูตรเนาะ สำหรับสูตรสองตัวเด่นก็เข้าหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะมาหนึ่งหกตรงๆเนาะที่สาวโอนให้ในชุดกันนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะถ้าหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเอ่องวดหน้าเนาะสาวโอนก็จะคัดพิเศษมาให้เนาะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครได้เยอะได้น้อยก็คอมเมนต์บอกสาวออนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะกราบสวัสดีค่ะ